ความอยากเป็นเหตุสังเกตได้ อันนี้คือหมูสามจั้นนะเจ้า สมศรีจะมาทำไส้กรอกอีสาน สมศรีจะเอาใส่ในถุงแล้วก็ผสมเนาะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องใช้มือ อันนี้คือผงไส้กรอกอีสานนะคะ เราจะซื้อผงแบบสำเร็จมานะเจ้า ผงแบบนี้นะคะ ไส้กรอกอีสาน แล้วเราจะเทผสมลงไปเลย เทเครื่องทุกอย่างใส่ลงไปเลยเจ้า มันจะมีวิธีบอกนะคะ ว่าเราจะสามารถใจ๊หมูเท่าไหร่ หมูสามจั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ นะเจ้า แล้วสมศรีก็จะเอาหมูสับใส่ลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็จะผสม สมศรีเอาข้าวสวยนี่แหละ ข้าวหุงอะ ล้างน้ำแล้วก็ใส่ลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่เกลืออีกนิดนึงเจ้า เพราะว่าสูตรของเขามันจะจืดๆ นิดนึง สมศรีก็เลยใส่เกลือเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วสมศรีก็จะเอามาห่อ อันนี้ใจ๊แผ่นปอเปี๊ยะนะเจ้า มันจะมีไส้เทียมให้ แต่ว่าสมศรีไม่มีเครื่องยัดเนาะ มันก็เลยจะยัดยาก ก็เลยต้องใจ๊แผ่นปอเปี๊ยะเจ้า แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามอะ เอามาห่อ แผ่นแบบนี้นะเจ้า ปอเปี๊ยะสดนั่นแหละ เออ ปอเปี๊ยะหยัง ปอเปี๊ยะแห้งๆ อะ เออ เฮาก็จะเอาไปละลายกับน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาห่อนะคะ ห่อแบบนี้แหละเจ้า ถ้าใผอยากใส่วุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้น แต่สมศรีไม่ชอบใส่วุ้นเส้น สมศรีก็เลยใส่แต่ข้าวนะคะ เอาข้าวสวยใส่ลงไปนิดนึง ละลายน้ำก่อนนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง นี่แหละเจ้า แล้วก็ใส่เครื่องไส้กรอกอีสานนั่นแหละ แต่สมศรีซื้อมาแบบสำเร็จรูป อันนี้สมศรีทำต๋อน 10 โมงเนาะ ต๋อนนี้ 5 โมงเย็นแล้ว สมศรีกะกลิ่นมันออกแล้วเจ้า มันเปรี้ยวแล้ว สมศรีก็เลยจะเอาไปลองอบดู อบไฟ 200 องศานะเจ้า เตาอบไร้น้ำมัน ประมาณ 20 นาทีค่ะ สมศรีก็จะเอาไปอบสองอัน ที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอามาห่อไว้ แช่แข็งไว้กิ๋นวันหน้าเนาะ วันไหนหิวก็เอาออกมาเจ้า อันนี้เพราะว่าปอเปี๊ยะสดอะ มันติดกั๋น ตอนนี้เราก็จะมาห่อ ห่อแรปไว้ พอเราจะย่างเราก็เอาออก เอาแรปออก แล้วก็เอาไปย่างเจ้า เอาไปเข้าเครื่องอบเนาะ ตอนนี้เราจะแรปไปก่อน ที่เหลือนี่เราจะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ถุงรวมกั๋น เอาไปแช่แข็งไว้เจ้า ถึงเวลาก็เอาออกมากิ๋นถ้าหิววันไหน สมศรีอบประมาณ 20 นาทีนะคะ ไฟ 200 องศาเสร็จแล้วเจ้า เดี๋ยวเรามาจิ้มกั๋นว่ามันจะเป๋นจะใดเนาะ อันนี้อบเสร็จแล้ว เราใช้แผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามเนาะ สมศรีจะมาลองดูว่ามันจะอร่อยไหม มีคนบอกว่าสมศรีใจ๊แผ่นอันเนี้ยทำ อร่อยอะ เปรี้ยวเลยว่ะ อร่อย อร่อย เปรี้ยวแล้วเจ้า ทำต๋อนเจ๊า กิ๋นกับพริก อร่อยอะ มันฮ้อนอยู่เลย อบไฟ 200 องศา ไฟ 200 องศานะคะ 20 นาที อร่อย อร่อย สมศรีเพิ่มข้าวกับเกลือลงไปนิดนึง เพราะว่ารสชาติมันจืดไป ถ้าไปซื้อนะ ไส้กรอกอีสานอะ กี่ลูกอะ ถุงนึ่งประมาณ 50 โครน 250 บาท ได้กี่ลูก จ๋ำได้ อันนี้ทำเอง อร่อยเจ้า อร่อยอะ เปรี้ยวพอดีเลย หอมป้อม นี่แหละ เย็นนี้ก็กิ๋นแค่นี้แหละเจ้า หมูเอาอะไรลูก เดี๋ยวก่อน ใจ๊ผงไส้กรอกอีสานนะคะ สำเร็จรูป อร่อย ทำต๋อนประมาณ 10 โมง ต๋อนนี้ 5 โมงเย็น เปรี้ยวเลยอะ ต๋อนทำได้ใส่พริกลงไปนะคะ